เดี๋ยวขอเกริ่นเท้าความย้อนกลับไปก่อนแล้วกันนะคะว่าเมื่อตอนมีนาปีที่แล้วนะคะที่เราได้เจอกับโควิดครั้งแรก ต้นตาลเองก็เรียกว่าอะไรประสบเเจอปัญหาเหมือนกัน เราก็ปิดตลาดไปเกือบสองเดือน ซึ่งแน่นอนว่าเราได้บทเรียนจากครั้งนั้นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการ ลงทะเบียนเข้าเข้าทางเข้าออกอะไรเงี้ยค่ะ การ social distancing การใส่หน้ากาก หรือการทำ table shield face shield ตอนนั้นเราทำทุกอย่าง จนสถานการณ์ค่อยๆคลี่คลายมาเรื่อยๆ จนถึงปลายปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าธันวา ที่เริ่มมีข่าวของของระลอกสองอะค่ะ ก็เลยทำให้เราเริ่มตื่นตระหนกอีกครั้งหนึ่ง เราก็มีการตั้งทางเข้าออก สแกนไทยชนะ วัดอุณหภูมิ ลงทะเบียน ติดสติกเกอร์ สวมแมส ผู้ประกอบการทุกคนสวมแมส สวมหน้ากาก แล้วก็มี social distancing รวมไปถึงล่าสุดอะค่ะ เรามีการยกเลิกคอนเสิร์ตทุกอย่าง มีการยกเลิกการชุมนุมทุกประเภท วันเด็กที่กำลังจะถึงเราก็ยกเลิก ต้องเข้าใจก่อนว่าตลาดต้นตาลเป็นตลาดกลางคืนที่ไม่เหมือนตลาดนัดทั่วๆไป เราอยู่ได้ด้วยดนตรีศิลปะ แล้วก็การแสดง แต่ทีนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องลด part ตัด part ที่อาจจะสร้างความสุ่มเสี่ยงให้แก่สังคม หรือว่าคนขอนแก่นเอง ต้องยอมตัดออกเพื่อที่จะได้หล่อเลี้ยงร้านค้าพนักงานลูกค้าเอาไว้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ารายที่สี่กับรายที่ห้าไม่มีการเปิดเผยไทม์ไลน์ที่ชัดเจน ไม่มีใคร confirm กับทางต้นตาลว่ารายที่สี่หรือรายที่ห้าได้มาต้นตาลจริงหรือไม่ แต่แน่นอนว่าข่าวลือหรือว่ากระแสข่าวที่มันเล็ดลอดออกไปอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีใคร confirm แล้วก็ไม่มีใครยืนยันได้ ก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยค่อนข้างจะ panic ตกใจ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเอง คนขอนแก่นเอง ร้านค้าเอง หรือแม้กระทั่งพนักงานเอง มันเลยทำให้ตอนนี้ค่ะ เราอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าถ้าเราไม่ปิด ก็ไม่มีคนมา เราเลยรู้สึกว่าวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสเลยละกัน เราไม่ต้องรอให้ใครมาสั่งว่าต้นตาลต้องปิดนะ แต่เราขอหยุดหนึ่งวันเพื่อทำความสะอาด แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ค่ะ วันนี้ตอนเช้าเนาะอีฟเห็น forward line ก็รู้สึกว่าเอ้ยทำยังไงจะมีคนมายืนยันกับเราไหม แต่พอประกาศทุกอย่างออกมา มันไม่มีการยืนยันแม้แต่คำเดียวว่ามาตลาดต้นตาล แต่ทุกชีวิตทุกแม่ค้าตัวน้อยๆเนี่ยค่ะ รออยู่ว่าจะเอายังไง แล้ววันนี้จะมีคนมาเดินไหม แน่นอนว่าทุกเวลาที่เสียไปที่อีฟไม่สามารถบอกร้านค้าได้ว่าจะปิดหรือจะเปิด อันนั้นคือค่าใช้จ่ายของร้านค้า คือเงินทุกบาทที่เขาต้องไปซื้อวัตถุดิบมา เพื่อจะมาทำอาหารให้ลูกค้า แล้วพอวันนี้ที่เราปิดอะค่ะ มันเลยทำให้เขาขาดการขาดรายรับและเสียค่าใช้จ่าย แน่นอนว่าตอนนี้เราต้อง balance ระหว่างความกลัวกับเศรษฐกิจ เพราะว่าสำหรับคนที่มีเงินเหรอคะ อยู่ได้โดยที่ไม่ทำงานหรือว่าไม่ทำอะไรเลย สิบสี่ วันเป็นเรื่องสบายมาก แต่สำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำอย่างร้านค้าต้นตาลที่มีมากกว่า ห้าร้อย ร้านค้าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องยากมาก เพราะฉะนั้นก็เลยต้นตาลก็เลยถือว่าตอนนี้ถือเป็นโอกาสละกัน เราปิด เพื่อที่จะเปิดอีกครั้งหนึ่งให้ได้ความมั่นใจของลูกค้า และความมั่นใจของร้านค้าทั้งหมดนะคะ และแน่นอนว่าเปิดออกมาเราก็จะมีมาตรการที่รับมือกับโควิดให้ให้ได้มากที่สุดค่ะ